สวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Golden Elephant Channel นะครับ วันนี้นะครับก็พามาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยนะครับ กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ นะครับพ่อพลายเอกชัยเป็นช้างนะครับ ช้างสำคัญนะครับ มีลักษณะโครงสร้างสวยงามหล่อสง่านะครับ ลักษณะเด่นชัดนะครับก็คือนะครับตาขาวนะครับ งาขาวเพดานขาวนะครับ เล็บขาวนะครับ หางขาว อัณฑโคตขาวนะครับ พื้นผิวขาวนะครับ แล้วก็โครงหลังทรงก้านกล้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับสง่า ก็ นะครับ ท่านใดนะครับผ่านมานะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมนะครับ ความงดงามของพ่อพลายเอกชัยได้นะครับ นะครับหรือว่าท่านใดนะครับผ่านไปนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ เป็นที่ผลิตกาแฟขี้ช้างนะครับ บางคนสงสัยว่าการทำกาแฟขี้ช้างทำยังไงครับ การนำกาแฟขี้ช้างนะครับ ก็ จะผลิตได้แค่ปีละครั้งนะครับ เพราะกาแฟนะครับหนึ่งฤดูกาลเป็นแค่ปีละครั้งนะครับ การทำกาแฟขี้ช้างนะครับก็คือการนำกาแฟมาให้ช้างกินนะครับ แต่กาแฟที่นำมาให้ช้างกินต้องเป็นกาแฟที่ปลอดสารเคมี นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เก็บผลเชอรี่ หรือว่าผลสุกดำแดงเท่านั้นนะครับ มาให้ช้างกินที่จังหวัดมหาสารคาม ที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ วิธีนะครับการให้ช้างกินเราไม่สามารถบังคับช้างได้ขึ้นอยู่กับว่าช้างจะกินหรือเปล่านะครับ จะไม่มีการบังคับนะครับ บางเชือกก็ปั้นใส่ข้าวเหนียวนะครับ บางเชือกก็สามารถป้อนเข้าปากได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของช้างนะครับในการกิน เมื่อช้างกินเข้าไปนะครับ กาแฟจะถูกบ่มอยู่ในท้องช้างนะครับ เป็นระยะเวลานะครับ 24 ถึง 25 ชั่วโมงนะครับ ช้างเป็นสัตว์ที่กินพืชผักนะครับ และผลไม้ต่างๆนะครับ ไม่ ทำให้กาแฟนะครับ ไปบ่มอยู่ในกับพืชผักผลไม้ หลังจากนั้นนะครับ ช้างจะขับถ่ายออกมาเป็น มูลเป็นก้อนๆนะครับ ควานช้างนะครับ มีหน้าที่ เก็บขี้ออกมานะครับ เก็บขี้ออกมา เพื่อจะนำการคัดแยกเมล็ดกาแฟออกจาก ขี้ช้างนะครับ หลังจากที่ทำการคัดแยกแล้วนะครับ ก็นำความร่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำบำบัดนะครับ น้ำเป็นน้ำพิเศษของเราเป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่ ทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้เมล็ดกาแฟมีกลิ่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำไปตากแดดประมาณนะครับ20ขอโทษครับตากแดดประมาณนะครับ20 วันนะครับ20ถึง23 วันนะครับ จนแห้ง และก็ใส่เครื่องเป่าลมร้อนอีก2 ครั้ง เมื่อใส่เครื่องเป่าลมร้อนแล้วนะครับ ตรวจวัดความชื้นนะครับ ได้ความต้องการของเรานะครับ นำไปใส่กระสอบป่านหรือว่ากระสอบผ้านะครับ บ่มไว้นะครับเป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับ พอครบ 2 ปีนะครับนำเมล็ดกาแฟมาสีเอาเปลือกกะลาออกนะครับ สีเสร็จนะครับนำไปคั่วนะครับ คั่วเสร็จนะครับ ก็นำออกมาบดเสร็จก็ นำออกมา เป็นกาแฟนะครับ ให้ทุกคนดื่มกัน เพราะฉะนั้นนะครับการทำกาแฟขี้ช้างเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับ ทั้งหมดนะครับเกือบ3 ปีนะครับ ถึงเราจะได้รับประทานกาแฟขี้ช้างนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 40,000 บาทนะครับ แล้วก็ นะครับ แก้วละประมาณ 400 บาทนะครับ ถ้าต่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับอัตรานะครับของ เงินนะครับสกุลเงินแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ ถ้ามีใครนะครับขายกาแฟขี้ช้างต่ำกว่าราคานี้ครับ ถือว่าไม่ใช่นะครับ กาแฟขี้ช้างของแท้นะครับ ต้องเป็นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ กาแฟขี้ช้างของช้างทองบริษัทช้างทองคำเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดิมทีพ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามเหมือนกันครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ เป็นช้างคู่บารมีของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับณตอนนั้นนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ผิวหนังนะครับ ออกขาวสีชมพูนะครับ ลักษณะโดดเด่นมากนะครับ เป็นช้างที่สวยงามที่สุดนะครับในโลกนะครับ อันนี้คือความ คิดเห็นนะครับ ที่ผมเคยสัมผัสและก็เคยเจอช้างมานะครับ นี่นะครับ สามารถเยี่ยมชมกันได้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่จะ ไม่ได้ เห็นใกล้ๆนะครับ เพราะช้างเชือกนี้นะครับ ทางหลวงปู่ครูบาธรรมมุนี และก็ท่านประธานธนบดีพรหมสุขนะครับ ได้นำถวายนะครับ ให้เป็นช้างคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะหาข้อมูลเพิ่มนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ หรือว่า YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า save พ่อพลายเอกชัยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะขึ้นมาเกี่ยวกับ พ่อพลายเอกชัย ส่วนช่องที่ผมจะทำขึ้นมานี้นะครับ เพื่อจะ นำเสนอนะครับ เรื่องราวการอนุรักษ์ช้างนะครับ การอนุรักษ์ช้างนะครับในรูปแบบของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการไถ่ชีวิตช้างมานะครับ จาก ป่านะครับ เป็นช้างที่เคยนำไปลากซุงลากไม้นะครับ เป็นช้างที่เคยเดินหาบเร่ขายอ้อยขายกล้วยนะครับ เมื่อนำมาเลี้ยงที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำแล้วนะครับ ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำนะครับ จะให้ทางปศุสัตว์นะครับมาตรวจนะครับ เพื่อ หา นะครับเกี่ยวกับอาการผิดปกติของช้างนั้นๆนะครับ แล้วที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ ก็เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการนำไปแสดงโชว์นะครับ ไม่มีการ ขายอ้อยขายกล้วยไม่มีการหาบเร่นะครับ หรือว่าให้นักท่องเที่ยวมายื่นอาหารให้กับช้างนะครับ เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 17 นาฬิกานะครับ ไม่มีการเก็บเงินแม้สักบาทนะครับ ท่านใดอยากจะร่วมนะครับ ช่วยเหลือทำบุญให้ช้างนะครับ ก็ เราจะมีตู้บริจาคขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวนะครับ ว่าจะช่วย เหลือค่าอาหารช้างบาทหนึ่ง2 บาทนะครับ อันนี้เราไม่บังคับนะครับ ที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ นี่นะครับ <laughs> จะหยิบ ถึงไม่ถึงนอถึงไม่ถึงนอโอ้ มีดนะครับควานช้างเอามีดออกด้วย ถึงแล้วนะครับ เก่งมากนะครับพ่อพลายเอกชัย นะครับ เมื่อณตอนนั้นนะครับ ทางศูนย์รักช้างนะครับ ได้นำช้างนะครับ มาดูแลไว้ นะครับ พอช้างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ พอค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ทางศูนย์ก็เลยหาวิธีนะครับ ในการที่จะนำเงินเข้ามาดูแลช้างต่อไปนะครับ ก็ได้ นะครับค้นพบสูตรในการทำกาแฟขี้ช้างนะครับ เลยลองผิดลองถูกมาระยะหนึ่งนะครับ จนประสบความสำเร็จ การทำกาแฟขี้ช้างนะครับ หรือว่าการนะครับผลิตสินค้าของช้างทองคำขึ้นมา เราจะนำรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ มาช่วยเหลือช้างนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ อุดมการณ์ของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนี ก็ยังเป็นเช่นเดิมนะครับ และก็ท่านประธานธนบดีพรหมสุขด้วยนะครับ ก็จะอนุรักษ์ช้างไทยนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ การที่ผมกล่าวว่านะครับ การอนุรักษ์ช้างของ ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ เรามีการอนุรักษ์ช้างในแบบของเราโดยที่ไม่เหมือนใครนะครับ ผมไม่ได้ไปโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ การอนุรักษ์ช้างของแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือน แต่ในส่วนของศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ เลี้ยงให้เขามีที่อยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เลี้ยงเขาเพื่อตอบแทนพระคุณของเขาที่เขาเคยกอบกู้เอกราชมานะครับ เลี้ยงเขานะครับ เพื่อนะครับ ทดแทนนะครับบุญคุณที่เขาเคยสร้างเมืองนะครับ เคยรบราฆ่าฟันนะครับ สมัยอดีตกาลนะครับ ถ้าผมถามทุกคนว่านะครับ สัตว์ชนิดไหนนะครับ คือสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ทุกคนตอบได้นะครับว่าช้าง แล้วทำไมนะครับ เราไม่หาวิธีการในการอนุรักษ์ช้างนะครับ เพื่อจะให้เป็นสมบัติของชาตินะครับ ผมรู้ว่ามีหลายวิธีนะครับ การรักช้างนะครับ ทุกคนอาจจะคิดได้เหมือนผมนะครับ เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องนำช้างไปทำอุตสาหกรรมนะครับ ทางภาครัฐก็อาจจะนะครับจัดมีงบประมาณนะครับ ในส่วนของเงินเดือนนะครับ ให้กับผู้ที่มีเลี้ยงช้างนะครับ เพราะอนาคตผมคิดว่าช้างเนี่ยคือสมบัติของชาตินะครับ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ได้แล้วนะครับ ให้ประมาณว่าให้สมกับที่ทุกคนบอกว่าช้างคือสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ วันนี้ก็ขอนะครับ ลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้นะครับ แล้วกับพ่อพลายเอกชัยนะครับ ช้างเผือกที่งดงามที่สุดในโลกนะครับ สวัสดีครับ